สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้ ตื่นแต่เช้าหน่อย กี่โมงแล้ว <laughs> 8 โมง9 โมงแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะพา ไปดองผักเสี้ยนนะคะ ตามสูตรพี่ฝนไปเลย หลังจากที่เราหมักไว้1 คืนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะมาทำการ คือล้างหลายน้ำนะคะโอ้5-6 น้ำกว่าจะมันสะอาดแบบ คือ ก่อนล้างก็คือแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ล้าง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 หลายๆน้ำนะคะ แล้วก็เอามา แช่น้ำไว้1 คืนนะคะ เพราะว่า กลิ่นฉุนมากนะเนี่ยผักเสี้ยนนี่กลิ่นฉุนมาก โอเค แช่น้ำไว้1 คืนแล้วต่อไปเราก็จะมาทำการคั้นนะคะ นี่ค่ะ เอาออกจากน้ำมานะคะ แล้วก็ใส่เกลือ ถามว่าทำไมต้องใส่เกลือ ก็คือ ถ้าเราคั้นกับเกลือเนี่ยกลิ่นมันจะออกไป มันจะหมดกลิ่นแบบ เร็วอะค่ะ ต่อไปก็ทำการคั้นเลยนะคะ โอ้ย ชัว <laughs> อยู่ซื่อๆได้ไหมอย่าดิ้น พื้นมันลื่นเพราะว่ามันเป็นเนี่ยคอน เขาเรียกว่าอะไรกระเบื้องหินอะ ถ้าเป็นพื้นหญ้ามันจะไม่เสียงดังเพราะว่า หญ้ามันนิ่มใช่ไหมแต่ว่า เอาออกไปคั้นข้างนอกไม่ไหว หนาวอากาศเย็น นี่ขึ้นขย่มทั้งตัวเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขอคั้นก่อนนะคะ นี่ค่ะคั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะน้ำก็จะเป็นเขียวๆแบบนี้ออกมานะคะ น้ำที่เป็นกลิ่นหืนๆของผักนะคะมันก็จะออกมากับน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็จะได้ ก้านแบบนี้นะคะกรอบๆเสร็จแล้วเราคั้นแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปล้างอีกหลายๆน้ำนะคะ นี่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ เพิ่งกำลังแรกยังเหลืออีกเยอะนะคะเดี๋ยวพี่ฝนขอ คั้นให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะมาล้างให้ดูอีกทีนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องโอ้ยเล่นเอาซะระบม <laughs> เมื่อยเลยนะคะ นี่แล้วเรานี่ ได้1 ถังนะคะคั้นแล้วทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาทำการล้างนี่คือน้ำสีเขียวที่ออกจากผักนะคะได้เป็นถังเลย เดี๋ยวเราจะทำการล้างกันต้องไปล้างข้างนอกค่ะล้างข้างในไม่ได้ที่แคบมาก เราจะมาทำการล้างนะคะ เห็นไหมเห็นไหมไม่ต้องเห็นหน้ากันหรอกเนาะ เย็นมือมากเลยนะเนี่ย ลมแรงแรง ใช่ค่ะแล้วก็ พี่ฝนจะเอาผักเสี้ยนที่ดองไว้วันนั้นนะคะเอามาทำรวมกันนะคะ เพราะว่าพี่ฝนจะใส่ถังเดียวเลยนะคะ นี่ที่ดองวันนั้น ที่เอามาทำใหม่รวมกันมันจะได้เป็นแบบว่าเป็นเนื้อเดียวรสชาติเดียวกันไปเลยไง แล้วก็เดี๋ยวรอล้างอีกหนึ่งน้ำนะคะ เดี๋ยวขอใส่น้ำแป๊บนึงนะคะ มันล้นกระมัง ล้นกระมัง ล้างน้ำรอบสุดท้ายนะคะ เราก็จะบีบ ให้แห้งเลยนะคะ ให้หมาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วพี่ฝนจะบอกว่า มีอะไรบ้าง นี่คือ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ เราเอามาแช่ในน้ำซาวข้าวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ คั้นคั้นคั้นบีบให้เละเลยนะคะ ให้ยางข้าวมันออกนะคะ แล้วก็พักพอมันเย็นเสร็จแล้วแล้วก็มาเตรียมดองได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่เกลือค่ะ บางคนเขา อาจจะมีวิธีการทำที่ไม่เหมือนกันนะคะพี่ฝนทำอีกอย่างหนึ่งคนอื่นอาจจะทำอีกอย่างหนึ่งนะคะทำไม่เหมือนกันนะคะ เกลือใส่ไปค่ะ ใส่เยอะไม่เป็นไรนะคะ พี่ฝนใส่เยอะเพราะว่า ใส่น้ำซาวข้าวกับ ข้าวเหนียวไป ไม่ต้องกลัวเค็มหรอก เค็มมันก็จะได้ไม่เสียไง เสร็จแล้วก็ใส่นี่ลงไปเลย ใส่หมดเลยค่ะ ถามว่าทำไมต้องใส่ ทำไมต้องคั้นให้ยางมันออก หนึ่งก็คือจะทำให้ผักกรอบนะคะ แล้วก็สอง จะทำให้ผักเป็นเร็วนะคะ กินได้เร็ว เสร็จแล้วก็จะคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝนก็จะเอาไปตั้งตากแดดไว้นะคะ พี่ฝนคิดว่าน่าจะได้เต็มถัง แต่อาจจะล้นถังด้วยซ้ำนะ เนี่ยก็คือ การไปเที่ยวรอบนี้ ตกปลาไม่ได้ปลาไม่เป็นไร แต่ได้ผักมากินเนาะ พี่ฝนก็จะทำแบบนี้แหละ ทุกปี แต่ว่าทุกปีก็เก็บที่แถวนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเก็บที่อาริโซนาไปเก็บที่เมืองอื่น ให้แฟนพาขับรถไป เก็บหลังเลิกงาน ใส่ผ้าปิดจมูกเพราะว่ากลิ่นก็ฉุนมากตอนที่คั้นอ่ะ ยังไม่แน่ใจเลยนะเนี่ยว่าจะเค็มหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวชิมดูได้ ว่าจะเค็มไหมแล้วคลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะ มันยังเป็นปั้นอยู่ข้างล่างเพราะว่าพี่ฝนบีบน้ำมันเมื่อกี้ ไม่ต้องคั้นแล้วแหละ แต่ว่าก็คือแบบว่าคลุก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 ให้มันเข้ากัน เพราะว่าการคั้นของเรามันผ่านมาแล้วนะคะ เราคั้นจนหัวทิ่มแล้ว <laughs> นะคะ นี่ก็คือการดองผักสูตรของพี่ฝน ใครจะทำตามก็ได้นะคะ ลองดูนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนการทำของผักเสี้ยนสวีเดนนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง เพื่อที่จะได้ใส่ตู้เย็นไว้กิน แช่แข็งไว้กินได้นานนะคะทำแบบอื่นสูตรอื่นก็แช่แข็งได้นานเหมือนกัน แต่ว่าพี่ฝนทำสูตรนี้ ตายายพาทำแบบนี้นะคะ จะใส่ข้าวเฉยๆโดยที่ไม่ต้องคั้นก็ได้ไม่เป็นไร ก็ใส่ได้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่พี่ฝนชอบกินแบบผักที่ดองที่มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย จะรอให้กินเปรี้ยวๆก็เอาไว้หลายวันหน่อย แต่ถ้าจะดองแบบไม่ต้องเปรี้ยวมากก็ กินได้เร็วนะคะ อันนี้จะกินได้เร็วหรือไม่เร็วก็พี่ฝนจะรอให้ 2-3 วันถึงจะไปเปิดนะคะ เพราะว่าต้องดูแดดด้วยว่าแดดมันดีขนาดไหน ถ้าแดดดีก็จะเหลือง มันจะเหลืองมากเลยนะเนี่ย เพราะว่าใส่น้ำยางข้าวเขาเรียกน้ำยางข้าว ที่บ้านพี่ฝนเรียกน้ำยางข้าว เวลาดองผัก มันจะทำให้ผักสีเหลืองแล้วก็กรอบนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาทำการบรรจุใส่ถังนะคะ ซึ่งถังนี้ เดี๋ยวพี่ฝนจะมาดูว่ากี่ลิตรนะ เดี๋ยวดูทีหลังแล้วกันเนาะ คลิปมันจะยาวเกินไป น่าจะได้ถังกว่านะ <laughs> ว่าตอนล้างมันก็เต็มถังแล้วอะแล้วก็เอาของเก่ามาใส่ด้วยเค็มไหมเค็มพอดีป่ะ ไม่เค็มมาก มันไม่ค่อยเค็มอ่ะใส่เกลืออีกสักนิดนึงก่อน เพราะว่าถ้าไม่เค็มแล้วเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยผักมันจะเปื่อยยังไงก็เค็มไม่ก่อนไม่เป็นไรมันไม่ค่อยเค็มอย่างเยอะ พี่ฝน ปีที่แล้วทำ เผื่อเพื่อนโอ้โหใครมาก็แจกแจกแจกแต่ว่าเราปีนี้ จะเก็บไว้กินนะไม่ได้แจกใคร แล้วก็ต้องดูก่อนว่าถ้า ไปเก็บได้เยอะไหมถ้าไปเก็บได้เยอะเราก็อาจจะแบ่งให้เพื่อนกินบ้างที่สนิทกัน เพราะว่า ปีที่แล้วพี่ มีคนบอกว่าทำขายได้ก็ยังไม่รู้แหละ แต่ว่าน้องคนหนึ่งเขา ชวนไปทำขายอยู่เขาขายของไง ฝนก็ยังไม่รู้หรอกต้องดูอีกทีหนึ่ง เกือบจะเต็มแล้วเพื่อนๆเอ๋ย <laughs> สงสัยว่าจะ น่าจะได้ ถังกว่าแน่ๆเลยนะคะ ถังกว่าก็ไม่เป็นไรพี่ฝนมีถังเยอะ มันกระเทินนะมันได้ถังกว่าโอ้ทำยังไงดี พูดจากบอเข้ามาพ่อกระเทินนะ มันได้ถังกว่าเนี่ยมัน สิใส่อันใหม่มันกับอันนี้ที่แรกคิดว่ามันสิบ่เต็มถังอะนะก็เลยเอาอันเก่ามาใส่ ผสมใส่น้ำ บัดนี้มันได้หลายกว่านั้นนะได้ถังกว่า เฮ็ดจังใดดีล่ะพี่น้อง ไม่เป็นไรหรอก ถังกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บไปเพิ่ม ใส่ถังอื่นอีก ถังกว่าก็ไม่เป็นไร โอเคยูบอ เป็นยางเลยนะคะ ข้าวเป็นยางเลย โอเคได้หนึ่งถังแล้ว เดี๋ยวไปเอาถังข้างนอกมาใส่อีกก่อน ค่ะเพื่อนๆนี่คือ เสี้ยนดอง ได้ถังครึ่ง แล้วก็จะปิดฝาไว้ ให้สนิท เรียบร้อยแล้วก็ ถังทุกถังที่พี่ฝนใช้นี่คือสะอาดนะคะพี่ฝนใช้มาหลายปีแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาด เสร็จแล้ว ปิดให้สนิทนะคะ เรียบร้อย ไม่ให้ลมเข้าเดี๋ยวพี่ฝนจะเอาไปตั้งตากแดดไว้ถือว่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวอีก 3-4 วันเราจะมาดูกันนะคะว่า ผักจะสวยเหลืองหรือว่าจะ คล้ำเสียกันนะคะเรามาดูผลงานกันอีก 3-4 วันค่ะ